4 5สวัสดีครับวันนี้วันที่ 15 พฤษภาคม 2567 นะครับ วันนี้เราก็จะมารีวิวตัว บอดี้ Range Rover นะครับ ตัว 3 ประตูนะครับ ใส่กับแชสซีของ Boom Racing นะครับ BRX 01 นะครับ แล้วก็ทำสีโดยคุณต้นนะครับ ก็เป็นสีแบบสไตล์เก่าๆเพราะเจ้าของแบบว่าอยากจะได้แบบเป็นสีฝุ่นๆเลอะๆนะครับ ก็คุณต้นก็ทำได้ทั้งสี แบบนี้นะสีเก่าก็มีหรือว่าสี 2K ฮะก็ทำได้นะครับ หรือเป็นสีทามิยาอะไรก็ได้หมดนะครับตัวนี้ก็มีรายละเอียดก็คุณต้นก็ทำหมดเลยนะครับตั้งแต่ประกอบแชสซีนะครับ แล้วก็ยึดบอดี้เดินไฟแสงสว่างนะแล้วก็มีพวกระบบไฟต่างๆครับที่อยู่ในรถนะครับ ก็ ใส่ยงใส่ยางใส่ลงใส่ล้ออะไรก็เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะพามาชมใกล้ๆนะครับและอธิบายว่ามันมีอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับที่เป็นรายละเอียดสำหรับรถสเกลคันนี้นะครับ นี่ก็จะเป็น แชสซีของ Boom Racing นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีรายละเอียดยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับว่ารายละเอียดรถ ตัว Range Rover นี่มีอะไรบ้างครับก็คืออันดับแรกนะครับก็จะหนึ่งก็คือเป็นบอดี้แข็งนะครับ ตัวนี้ สติกเกอร์เพิ่มขึ้นมานะครับก็มี นี่ก็ต้องซื้อต่างหากนะครับสติกเกอร์ Range Rover แล้วก็ตัว อะไรทะเบียนก็สั่ง จำไม่ได้เลยว่าสั่งใครนะครับทะเบียนนู้นที่ด้วย ก็ทุกอย่างก็จะพ่นให้แบบเป็นเก่าๆเหมือนเป็นฝุ่นหมดเลยนะครับทั้งตัว สีของตัวโคมไฟหน้านะครับหรือว่าเป็นตัว กระจกมองข้างนะครับเดี๋ยวจะมาดูต่อนะครับ นี่ให้ชมภายนอกกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ก็มีปัดน้ำฝนนะครับตัวกระจกก็ทำเป็นฝุ่นนะครับ กระจกด้านข้างเนี่ยก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับประตูอันนี้เป็นรุ่น3ประตูนะครับ3ประตู Range Rover นะครับ บอดี้แข็งจาก Team Raffee นะครับนี่ด้านหลังก็ มีสติกเกอร์นะครับแล้วก็สามารถที่จะเปิด ตรงนี้ได้แล้วก็เปิดฝานี้ได้นะครับนี่ ตรงนี้ก็แบตเตอรี่แล้วก็คุณต้นก็ทำมามีถาดแบตอยู่ด้านหลังนะครับแล้วก็สามารถที่จะเสียบแบตได้เลยไม่ต้องถอดบอดี้บ่อยๆนะครับ ก็มือจับแล้วก็นะมีหมด สีเสือก็ทำเป็นสีฝุ่นนะครับ รายละเอียดก็ครบถ้วนเลยนะครับสวยงาม ตัวล้อนะครับก็เป็นล้อของ CC Hand นะครับ ตัวยางก็เป็นยางของ Boom Racing นะครับ ขนาด 1.9 นะครับล้อ 1.9 ยาง 1.9 นะครับแล้วก็ตัวคนขับก็เป็นตัว Arno นะครับ Arno ของ Nega นะครับ อันนี้โดยรอบนะครับ ก็สวยงามสมใจเจ้าของนะครับแล้วก็ตัวยางเนี่ยอาจจะดูแล้วมันอาจจะดูแบนไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ลองไปเล่นดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไงแต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาที่เราเล่นรถสเกลจริงๆเนี่ยยางแบนก็ แบนประมาณนี้มันก็สามารถที่จะ จิกพื้นได้เต็มที่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเอาขึ้นมาอีกสักนิดนึงเนี่ยก็กำลังก็จะดีนะบางทีถ้าเกิดแบนเกินไปเนี่ยเวลาเราเลี้ยวเอียงๆเนี่ย มันอาจจะไม่มีการยึดเกาะได้ดีพอนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิดยางแบนมากก็ไม่ดีนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นยางกลมๆเลยโดยที่แบบว่าวางสัมผัสพื้นปุ๊บแล้วมันก็ยังกลมอยู่เนี่ยเวลาไปไต่จริงๆเนี่ย ก็จะไม่ดีเท่ากับที่มันแบนลงไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าด้านในเนี่ยมี อะไรยังไงกันบ้างครับตัวแชสซีเป็นยังไงนะครับแล้วก็ ชุดไฟต่างๆเนี่ยเป็นยังไงอันนี้ก็มีตัวภายในมาด้วยนะครับเพราะว่าตัวบอดี้แข็งเนี่ยก็ไม่มีภายในมาให้นะครับก็ต้องซื้อภายในใส่นะครับคุณต้นก็ทำสีน้ำตาลนะครับเหมือนกับรถจริงนะครับ ในก็จะมีคอนโซลอะไรเรียบร้อยนะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะครับว่า เป็น ด้านในเป็นยังไงบ้างอันนี้ก็คือเป็นชุดแต่ง สำหรับตัวยึดบอดี้เนี่ยสำหรับ ยึดบอดี้ตัว Range Rover นี่นะครับแล้วก็ยึดกับตัวแชสซีของ BRX01 นะครับ นี่ก็สามารถที่จะยกอย่างนี้ขึ้นมาได้เลยนะครับข้างหลังก็จะเป็นบานพับนะครับ จริงๆเวลาถ้าเกิดว่าเวลาจะเล่นโดยปกติเนี่ยเราก็แค่เปิดฝากระโปรงนะครับแล้วก็ กด ตรงนี้ก็จะมีที่กด speed อยู่นะครับ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์ ตัวนี้ก็เป็นชุดไฟนะครับเป็นฟิวชั่นนะครับ 1800 SE นะครับแล้วก็ servo JX Servo นะครับ แล้วก็มีชุดเปลี่ยนเกียร์ก็เป็น servo ที่เขามีมาให้นะครับ โช้คก็เหมือนเดิมนะครับแต่ว่าคานนะครับคานปกติเนี่ย คานของบูมเนี่ยตัวนี้ BRX01 จะเป็น ตัว 70 นะครับซึ่งจะแคบนะครับคุณต้นก็เลยบอกว่า ก็ให้ซื้อตัวขยายคานมาครับเป็นคานขนาด 90 นะครับก็ใส่เนี่ยผมว่ามันก็พอดีนะ พอดีเลย เพราะว่าถ้าเกิดว่ามันหุบเกินไปเดี๋ยวมันก็จะไม่เหมือนนะครับถ้าเกิดว่าจะให้เหมือนก็ต้องแบบว่าอย่างเงี้ยหุบนิดนึงนะครับตัวยางก็เข้าไปอยู่ในตัวถังนะครับอันนี้ก็เป็นตัวยึดนะครับตัวยึด body ปุ๊บเข้ามาปุ๊บเลยแล้วก็ไขข้างล่างนะครับ ก็ สวยงามนะครับอันนี้ไม่ยังยกออกมาไม่ได้นะครับเพราะว่ามันติดสายไฟนะครับสายไฟ รอบๆคันเนี่ยนะครับอันนี้ก็ให้ชมประมาณเท่านี้แล้วก็เดี๋ยว ดูด้านล่างโชคช่วงล่างนิดนึงนะครับตรงนี้ทางนี้ ก็จะเป็นแบบลิงก์นะครับ ช่วงล่าง BIX 01นะครับ ก็เนียนนะครับใส่ได้พอดีเลย ก็ ประมาณนี้ สวยงาม ครับก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการรีวิวตัว Range Rover นะครับบอดี้แข็งจาก Team Raffee นะครับ แล้วก็ช่วงล่าง BIX 01จาก Boom Racing นะครับสวยงาม ตามนี้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะเปิด ฝากระโปรงหน้าได้เปิดข้างหลังได้แต่ว่าประตูเปิดไม่ได้นะครับ นี่เดี๋ยวนะประตู ไอ้ประตูเปิดได้นะ อ๋อเปิดได้เปิดได้ลืม เปิดได้นะครับประตูเปิดได้ผมก็ลืมไปนึกว่าเปิดไม่ได้ ปั๊บนี่ประตูเปิดได้จ้า เปิดได้2บานเลยนะครับ เปิดประตูได้2บานแล้วก็ฝากระโปรงหน้าเปิดได้ข้างท้ายเปิดได้ครับ ตัวรายละเอียดของตัวเบาะนี่ก็มีตัวคันโยกนะครับตัวเกียร์กลางก็มีนะครับ พวงมาลัยด้านขวานะครับคอนโซลนะครับ แล้วก็ขับด้วยอาโนพอดีเลยครับ ก็ สวยงาม สมจริงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม5ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับ ทั้ง5ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับสำหรับท่านที่ สนใจที่จะเข้าไปดูสินค้านะครับก็ดูในเว็บเราได้เลยเพราะว่าแปลเป็นภาษาไทยไว้หมดแล้วนะครับแล้วก็แต่ถ้าเกิดว่าอยากจะซื้อสินค้าตัวไหนเนี่ยก็ไลน์มาถามนะครับเพราะว่าในเว็บเนี่ยซื้อขายไม่ได้นะครับเอาไว้ให้ดู ข้อมูลอย่างเดียวนะครับ ไลน์ก็ Line ID นะครับ HD Alien นะครับแล้วก็หรือว่า ข้อความ inbox มาในเพจก็ได้นะครับมาสอบถามก่อนนะครับเพจก็ RC Scale Thailand นะครับเบอร์โทรศัพท์นะครับ 0814911989 ครับผมเอครับ สวัสดีครับ